สวัสดีกันนะฮะ ก็มาอยู่กับรายการ Akira Yamato Channel เช่นเคย และวันนี้จะมาเปลี่ยนงานประจำที่เป็นนักแปลบน Facebook ให้มาเป็นคนสร้างและซ่อมคอมพิวเตอร์ในเกม PC Building Simulator ซึ่งจริงๆเกมนี้มันก็มีมาค่อนข้างนานพอสมควรแล้วแต่เนื่องจาก พอดี Epic Steam มาแจก พูดตรงๆเลย Epic Steam มาแจกฟรีก็เลยเอาเลยละกันนะ โดยเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นช่างคนหนึ่งที่ทำงานเกี่ยวกับด้านคอมพิวเตอร์ โดยเราก็จะคอยช่วยงาน มีการสร้างคอม ซ่อมคอม นู่นนี่นั่น จิปาถะตามแบบที่เราชอบวิ่งไปร้านคอมบ่อยๆ เวลาคอมติดไวรัสอะนะ โดยจริงๆแล้วอาจจะเห็นว่าจริงๆมันมี continue เพราะว่าแอบเล่นนิดหน่อยเพื่อให้เข้าใจ ไม่ใช่ว่าสร้างคอมไม่เป็นนะ ไม่จริงๆก็สร้างไม่เป็นนั่นแหละ พูดยากอะ่ะ เพราะว่าถึงจะมีคอมก็เหอะ แต่ก็รู้นิดๆหน่อยๆ รู้แค่ว่ามันต้องใช้อะไรประกอบแค่นั้นแหละนะ แต่ไหนๆก็ถือว่าเริ่มใหม่ละ เดี๋ยวเราก็มา new game กันเลยดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันกับในอ่าออฟฟิศเล็กๆของเรา ซึ่งในอนาคตเราจะยังพอดัดแปลงเพิ่มโต๊ะกับเก้าอี้ได้อยู่ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอแก้เสียงนิดหน่อย รู้สึกเสียงมันดังนิดหน่อย เสียงเพลงมันดังนิดหน่อย โอเค ประมาณนี้ก็ยังพอโอเคอยู่ พอรับได้ โดยในอนาคตเราจะสามารถแบบเพิ่มช่องเก็บของนู่นนี่นั่นได้ แต่ตอนนี้เรามารับงานก่อน อ่ะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไอ้เกมเนี่ย ดูเหมือนไม่รู้เพราะอะไรอะแต่มันจะโชว์หน้าจอจริงๆที่ทางเนี้ยใช้งานจริงๆ ซึ่งหน้าจอจริงๆ มันเป็นหน้าจอจริงๆ เป็นภาพลายช้างอะเดี๋ยวเซนเซอร์ เดี๋ยวเซนเซอร์ เซนเซอร์ เพราะว่า Facebook ไม่ต้องการให้มีสัญลักษณ์นี้ แต่ก็มาดูในอีเมลก่อน อีเมลแรกมาจาก อ่า สวัสดี ขอบใจที่มาทำงาน อ่า พี ซี Shop บริษัททำงานไม่ค่อยดีไม่มีเงิน blah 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 อ๋ออ๋อลุงเราเหรอ ลุงทีมเหรอ ยืมสิบห้าดอลลาร์สำหรับค่าเติมฟรี โอ้ลุงแม่ง โอเค เยี่ยมไปเลยลุง โอเค สวัสดี หวังว่าจะช่วยได้ คอมพิวเตอร์ช้า โอเค เช็คไวรัสนะ โอเค อันนี้ผ่านมาแล้ว เป็นช่วงของ อ่า ตั้งแต่อันนี้แหละ เอ่อ ทำไงนะ ลองแต่จำไม่ได้ว่า ไม่ ยังไม่ได้เสียบสวิตช์ <laughs> โอเค ใส่เคเบิลก่อน งานล้างไวรัสมันไม่ใช่เรื่องยากนักหรอก โอเค เสร็จแล้วก็ปัก ยู เอส บี เข้าไปในคอมเพื่อที่จะติดไวรัสสแกนเนอร์ install ยู เอส บี ปักเข้าไป เสร็จแล้วก็กดปุ่ม P เพื่อเปิดไฟ P P อ่าโอเค จริงๆ คอมนี้ก็ไม่ค่อยต่างกับของที่มีใช้เลยนะ โอ้ว้าว เสียงโคตรดังเลย ก็ปรับหน่อย ใครจะไปคิดว่าเสียงเปิดคอมมันจะดังขนาดนี้วะ โอเคเอาละยินดีต้อนรับเข้าสู่ Omega โอ เอส เป็นระบบ เหมือน Windows นั่นแหละ อ่ะ พูดตรงๆก็คือ Windows นั่นแหละนะ แอดโปรแกรม ใส่อันนี้ใช่ไหม โคตรเกลียดเลยเวลามันเกือบจะเสร็จอะแต่มันโหลดช้ามากอะไม่รู้เป็นเพราะอะไร โอ้ Jesus เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปรับเสียงสักหน่อย ขอปรับอีกนิดหน่อยละกัน โอเค <laughs> ก็บอกตรงๆเลยว่าเสียงเปิดคอมดังสุดๆเลยยังกับอยู่ Windows Windows เก่าๆอ่ะ เก้าห้าเงี้ยโคตรดังเลย หรือว่าเพราะเร่งหูฟังดังก็ไม่รู้ ส่วนหนึ่งก็คงเร่งหูฟังดังกันเลยนะ ทำความสะอาดไฟล์ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ กดไปที่คอมแล้วก็ไปที่ Delivery Area จริงๆไม่ควรดึงปลั๊กถอดอย่างนี้นะ มันอันตรายสุดๆเลย ไม่งั้นเดี๋ยวไฟมันกระชาก ห้ามทำอย่างนี้เด็ดขาดนะ โอเค เสร็จแล้วก็ไปรับเงินไปที่อีเมล แล้วก็กดรับเงิน ร้อยดอล เยอะขนาดนี้เลยเหรอ ถามจริงๆ ไกแค่ลบไวรัสนี่มันได้ร้อยดอลเลยเหรอ ถ้ามันได้จริงที่จะยอมเปลี่ยนอาชีพไปเป็น คนสร้างคอมแทนนะเนี่ย ทำงานเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาดูต่อพรุ่งนี้ โอเค ก็ได้ ก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ขอความ ขอความสงสัยก่อน ถ้าเราไปดูใน wallpaper ในหมวดหมู่ custom ถ้าเรากดเข้าได้ดีไปมันก็ <laughs> โอเค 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 ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ปิด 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 <laughs> วันต่อไป โอเค ดูเหมือน ในแต่ละมีจ่ายค่าเช่าห้าร้อยกับค่า Utility Bill ด้วย โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต่อวัน วันหนึ่งดีกว่า เอาละถึงเวลามาทำต่อสักหน่อย ไม่ไหวแฮะ ขอเปลี่ยนก่อนดีกว่า ไม่อยากขี้เกียจมาเซ็นเซอร์บ่อยๆอ่ะ ขอเปลี่ยนเป็นอะไรที่แบบ ขอเปลี่ยนแบบธรรมดา งี่เง่างี่เง่าไปก่อนละกัน อย่างนี้ก็ได้อะ ขอเปลี่ยนก่อนละกัน ไม่อยากมาเซ็นเซอร์บ่อยอ่ะ เอาละไหนดูงานหน่อยสิไวรัสสแกนเสร็จแล้ว โอเค อันนี้ลบไปเถอะ ลบลบ เอ่อ ช่วยดู พี ซี ได้เปล่า มันทำงานไม่ค่อยดี สกปรกนิดหน่อยอะ ไม่เป็นปัญหา เสร็จแล้วก็ อยากได้พื้นที่สำหรับไฟล์ ห้าร้อย กิกะไบต์ เอช ดี ดี เลยเหรอ ก็ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะ Easy E สอง คุณคุณแฮะ คุณคุณชื่อบริษัทมากเลย กราฟิกการ์ดไฟไหม้ และต้องเปลี่ยนใหม่ ใช้ จี ที เอ็กซ์ เก้าเจ็ดศูนย์ Gamer เหรอ ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่ามันก็รันคอมได้ในระดับหนึ่งอ่ะ โอเค เราต้องใช้ เก้าเจ็ดศูนย์ กับ Easy Store น่าจะไปที่ช็อปใช่ไหม เมื่อกี้สั่งอะไรนะ ขอดูอีกรอบ อ่า อันนี้ backup file หมายถึง หมายถึงตัวเก็บข้อมูลเหรอ Memory เหรอ มัน อ๋อ โอเค โอเค ห้าร้อย กิกะไบต์ หรือดีกว่านี้ รุ่นนี้ละกันเนาะ ของตรงนี้ โอเค เลือกวันและเวลาในการสั่ง ส่งในพรุ่งนี้จ่าย สามสิบ ดอลลาร์ ได้สิ โคตรแพงเลย โคตรแพงเลย Account Overdraw อ๋อ ติดลบ ติดลบได้มากสุด หนึ่งพัน จะจำไว้ จะจำไว้ว่าติดลบได้มากสุด หนึ่งพัน แหม วันนี้น่าจะหมดแล้วใช่ไหม ดูปฏิทินอีกรอบสิ พรุ่งนี้มี quest กับส่ง delivery โอเค วันนี้ก็หมดไปอีกวันหนึ่ง เดี๋ยวก็ไปอีกวันหนึ่งเลยดีกว่า คอมของลูกค้ามาถึงแล้ว ชิ้นส่วนก็มาถึง โอเค ไหนดูสิ กราฟิกการ์ดกับ เอช ดี ดี เอา อันนี้ใช่ไหม หยิบ <laughs> โคตรสกปรกเลย คือ <laughs> คือจริงๆคอมมันต้องมีการดูแลที่ดีกว่านี้หน่อยนะ คือแบบ ให้มันแบบฝุ่นเกาะอย่างเงี้ยมันไม่ได้ เพราะว่า ฝุ่นอ่ะ มันจะไป บังไอตัว พัดลมระบายอากาศตรงเนี้ย ตัว power cooling อ่ะ แล้วมันจะเป็นอะไรที่มันจะทำให้คอมดับบ่อยได้ง่าย เพราะว่า ฝุ่นมันเกาะนะ นี่เป่าแล้วเหรอ ทำไมดูไม่ค่อย อ๋อ โอเค โอเค เป่าก็เป่าวะ โคตรสกปรกเลย มีคอมแบบนี้นี่ไม่ไหวเหมือนกันนะ เพราะว่ามันค่อนข้าง สกปรกอะ โอเค ต่อไปก็ ไวรัสเนาะ ต่อไปก็ไวรัส ไวรัส ไวรัส Virus scanner โอเค restart เฮ้ย เสียงดังชิบเป๋งเลย วางไม่ได้ดีกว่า มันมี มันมีโต๊ะทำคอมแค่โต๊ะเดียว ลืมไป เดี๋ยวเสร็จอันนี้เดี๋ยว <laughs> ต้องไปปิด <laughs> ปิดเสียงตอนมันรีคอมก็ดีแฮะ อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม โอเค วางไว้ใน delivery area วาง อันนี้ต้องอะไร เปลี่ยนกราฟิก กราฟิกการ์ด ขอปรับเสียงหน่อยดีกว่านะ โอเค ใจ ขอบใจ ขอปรับเสียงหน่อยหนึ่ง ไม่ใช่ เปลี่ยนกราฟิกการ์ด อันนี้ไง กราฟิก การ์ด อ่ะ เออ เราสามารถเช็ค ยัง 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 ยังปิดฝาได้ไม่ได้ นะ ทำไม ผิดพลาดเหรอ อ๋อ ฮะ เอ๊ะ อ๋อ เอ๊ะ ปิดไม่ได้เหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอ ช่างมันเถอะ <laughs> ช่างมันเถอะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอะ แต่ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ที่นี่ก็เหลือแค่รัน รัน เปิดหรือยังเนี่ย เปิดแล้ว อ๋อ อ่ะ อันนี้น่าจะ อันนี้น่าจะ complete case แล้วมั้ง โอเค เดี๋ยวปีกล่อง กล่องนี้ทำอะไรนะ สักอย่างอ่ะ มัน มันคือตัวเก็บข้อมูลอ่ะ นึกไม่ออกเหมือนกันว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่รู้จัก มันเก็บไว้ตรงไหนวะ <laughs> เก็บไว้ตรงไหนวะ ตรงนี้หรือเปล่านะ ใช่ไหม โอเค ใช่ใช่ ดันมามีไอ้เคสนะมาบัง ทำไมต้องมาถอดสองด้านด้วยวะ อ่ะ อ่ะ ก็นึกว่า ก็นึกว่ามันถอดด้านหนึ่งสิ อ๋อ ลืมเสียบปลั๊ก <laughs> ว่า ลืมใส่สายไฟ ลืมไปเลยว่ามันไม่ได้เสียบสายไฟต่อกับไอตัว power supply ดีนะเกมนี้มันเสียบสายไฟแบบ แบบทะลุได้อะไม่งั้นต้องมาแกะใหม่อะ ต้องมาเสียบสายไฟอีกละโอเค อ่ะ เปิด เอาแค่มันรันได้ก็พออะ อ่ะ แค่นี้แหละคุณรู้แค่นี้แหละว่ามันรันได้ก็พอละอ่ะ ตรง ไหนบ้างวะ โอเคหนึ่ง สอง โอ้ เปลี่ยนกราฟิกได้ห้าร้อยเลยเหรอ ค่าเหนื่อยสองร้อยหกสิบดอลไม่โคตรดีอ่ะ <laughs> อยากเปลี่ยนงานแล้วอ่ะ อยาก <laughs> อยากเห็นแล้วอยากเปลี่ยนงานเลย มีอะไรอีกไหมวันนี้ ไม่มีละ อีเมลไม่มีแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้ว อ่ะ หมดไปอีกวันหนึ่ง จริงๆเล่นถึงแค่สองวัน สองวันแค่นั้นแหละ เกินกว่านั้นยังไม่ได้เล่น เดี๋ยวก็มาดูกันว่ามันให้ทำอะไร ไปต่ออีกหน่อยนึงแล้วกัน อ่า ไม่ค่อยเก่งกับ เอ่อ คอมร้อนและคอมพัง ไม่ค่อยเก่งกับคอมเท่าไหร่ แต่มันใช้งานไม่ค่อยโอเค มันร้อนสุดๆ แล้วก็ทำงานช้าเรื่อยๆ ไม่ได้ยินเสียงพัดลม แปลว่ามี แปลว่าฝุ่นเกาะแน่นแน่ๆอ่ะ แล้วต้องเปลี่ยน air cooler ด้วยนะ air cooler โอเค ต่อไปก็ อ่า ใครสักคนหนึ่ง อยากจะเปลี่ยน อ่า แรม เปลี่ยนแรม เปลี่ยนสิบกิกะไบต์ คนหนึ่ง รีมูฟไวรัส โอเค ยืมคอมมาจากแม่ เออ มึง มึงยืมคอมจากแม่เหรอ โอเค โอเค เรื่องแบบนี้ลูกผู้ชายเข้าใจกันดี <laughs> ซื้อแรม สิบหก เนาะ อะไรคือแรมวะ อะไรคือแรมวะ อ๋อ โอเค โอเค รู้ละแรมคืออะไร โอเค โอเค เราต้องการเท่าไหร่นะ ต้องการแรม สิบหก กิกะไบต์ พวกนี้มันแปดแปดอะ ก็แปดสองอันละกัน แล้วกันแรม แล้วมีอะไรอีกเอ่ย เปลี่ยน air cooler งั้นเหรอ air cooler หมายถึง ซี พี ยู cooling ใช่ไหม ไม่หมายถึง ซี พี ยู cooling นะ หรือว่า case fan วะ ถือว่าเป็น ซี พี ยู cooling ละกัน เอาแบบโอเคเคหน่อยก็ได้อะ ไปก็ใครอีก โอเค หมดแล้วนะ อ่ะ สั่งมา โอเค แปดสองวันสิบหกอ่ะ ถือว่าเป็นอัปเกรด สิบหก กิกะไบต์ of RAM ใช่ไหม เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่มั่นใจอีกแล้ว ขอ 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 ขออีกหน่อยนึง ขออีกหน่อยนึง ขอเปิดข้อมูลอีกหน่อยนึง อ่า แรมไท โอเค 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 มั่นใจละ มั่นใจละ ว่าสั่งถูกละ อ่ะ เสร็จแล้วก็ต้องรอวันพรุ่งนี้ใช่ไหม โอเค สาม หนึ่ง สาม โอเค เรียบร้อย เอาล่ะ ไหนดูหน่อยสิ แรม แรม แอร์คูลเลอร์ เอา เอาของคนนี้ก่อนละกัน มันง่ายสุดอะ แค่ว่า มันแค่ลบไวรัสอะ อ๋อ ลืม ลืมปักอันนั้นนี่นะ ลืมปัก ยู เอส บี โคตรเกลียดเลยเวลารอ install อะไรแล้วแบบ มันช้าตรง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอเค restart ไป นี่ให้ทำอะไรนะ เก็บแรม ทำความสะอาด ถ้าเปิดออกมา <laughs> คือถ้าแบบมันสกปรกจนแบบ สกปรกจนไม่ได้ยินเสียงพัดลมนี่คือเรื่องใหญ่นะสำหรับคอมพิวเตอร์อ่ะ เพราะมัน เพราะคอมมันร้อนง่าย โดยเฉพาะไอ้ตรงตัว ซี พี ยู อ่ะ มันร้อนง่ายสุดๆอ่ะ ฉะนั้นต้องทำความสะอาดบ่อยๆ ทางนี้ก็ต้องทำความสะอาดบ่อยๆเหมือนกัน ถึงแม้จะไม่ค่อยได้ใช้มันเยอะนักก็เหอะ คนนี้เปลี่ยนอะไรนะ เปลี่ยนแรมเนาะ เมื่อกี้ไปถอดฝาหน้ามาเหรอ ช่างมันเถอะ กดผิด เดี๋ยวค่อยประกอบคืน โอเค มา อัปเกรดแรมใช่ไหม อยู่ไหนวะ อ๋อ ชิ้นส่วนมันไม่อันนี้ใช่ไหม น่าจะหมายถึงคนละยี่ห้ออ่ะ เพราะมันอันนี้มันแปดจิกอ่ะ แล้วจะมาใส่สี่จิกเข้าไปมันไม่ได้ อ่ะ เรียบร้อย เมื่อกี้นี่วูบเลย นึกว่า นึกว่า นึกว่าซื้อของมาผิด เกือบวูบไปละ แกเปิดได้ไงในเมื่อถอดฝาข้างหน้าออกไปเนี่ย เอาเถอะ รันได้ก็พอใจละ อันนี้คอมเครื่องสุดท้าย ค่อนข้างสกปรกอะ เพราะว่าพูดตรงๆนะก็เคยเห็นสกปรกกว่านี้มาเหมือนกันอะแต่ไม่ใช่คอมแอดนะ ไม่ใช่คอมทางนี้นะ คอมทางนี้นี่สะอาดอยู่หรือเปล่าวะ ไม่รู้สิ น่าจะสะอาดอยู่แหละ คิดว่านะ ตัวพัดลมเขาบอกว่า broken ใช่ไหม ไม่สกปรกจะไปถึง motherboard เลย โคตรเลวร้าย อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ต้องอะไรนะ motherboard เมื่อกี้ดึงถูกหรือเปล่า อ่า ถูกละ อ๋อ นี่มันพัง เชี่ยมันขายไม่ได้ด้วย ไร้ประโยชน์ชิบเป่งเลย มั่นใจ <laughs> มั่นใจว่าพัดลมมันไม่ได้หันออกทางนั้นนะ มันหมุนได้เหรอ อ๋อ ไม่รู้อะว่ามันต้องหมุนทางไหนอะเอาเป็นว่าทางนี้แล้วกันนะ หรือว่ามันไม่ได้อะไม่รู้อะ อ่ะมันมันเอายังไงก็เอาอย่างนั้นละกันนะขี้เกียจขี้เกียจแก้ละ เสร็จแล้วก็เอามารัน รันใส่ปลั๊กเข้าไป น่าจะไหวอยู่แหละ อ่าโอเครันเรียบร้อย เสร็จแล้วก็ไปส่งซะ ก็เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวส่งก่อน ส่งไปหนึ่ง ส่งไปสอง แล้วก็ส่งไปสาม อ่า ได้ของใหม่ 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 โอเค ลบก่อน เอ่อ ลบ ไม่เป็นไร โอเค โอเค ส่งเรียบร้อย พี ซี Cleaning ได้สิ อัปเกรด แรม สิบหก กิกะไบต์ ไม่ยอมบอกด้วยว่ามีอะไรเท่าไหร่ บัดเจ็ตไม่เกินสองร้อยด้วย แรม สิบหก กิกะไบต์ เราไม่รู้ ไม่รู้ว่า ไอ สิบหก กิกะไบต์ที่ว่าเนี่ย คือขอดูก่อนนะ ก็มีแรม แปด กิกะไบต์เลยนะ เพิ่มอีกอันนึงก็ได้นี่นะ สึกใช้ทีมกรุ๊ป T-Force ซะอีกนะ มีหรือเปล่านี่ ทีมกรุ๊ป T-Force สีแดง แปด กิกะไบต์ อ่ะ โอเค น่าเดี๋ยวทำ ของ สองเครื่องนี้เสร็จ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ พอสำหรับวิดีโอก่อนเลยละกันขออีกสองเครื่อง โอเคมา ขออีกสองเครื่อง สมบกใช้ได้ สมบกใช้ได้ เดี๋ยว แผ่นนี้เข้าไปใส่ก่อน รู้สึกเสียงเปิดเครื่องนี้มันดังดังเว้ย ขนาดว่าลดเสียงตั้งเยอะแล้วนะคนนี้ทำอะไรนะ อัปเกรดเป็น แรมสิบหก เกรดเป็นแรมสิบหกใช่ไหม นี้เป็นแรมแปดอยู่แล้วนี่นานะ ก็น่าจะยัดแปดเข้าไปอีกรอบนึงก็เป็นสิบได้ละ อ่ะเรียบร้อย อ่ะ ทดสอบเปิด อ่ะเรียบร้อย I take a photo sheet เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันดูข้อมูลของอันนี้ได้ด้วยมันดูได้จริงเหรอ อ้าวก็ไม่ได้นี่นะ อ่ะโอเคนึกว่ามันแอบดูได้สิ นึกว่ามันแอบดูได้เพราะเพราะว่ามันดูได้จริงๆกันนะ เอาล่ะเสร็จแล้วก็ส่งงาน ไม่ใช่ส่งงานอันนี้อันนี้มันรับงานนี่นะ เดี๋ยวแป๊บนึงรับมาก่อน อ่ะเสร็จ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับวันนี้ โอเควันนี้ก็ขอพอแค่นี้กับ อ่า PC Building Simulator กันก่อนดีกว่าไว้เดี๋ยวน่าจะมี part หน้าอยู่คิดว่านะเพราะว่าจริงๆตัวเกมมันก็มีหลายอย่างแถมตัวเกมยังมี ฟรี พี ซี Build ด้วยซึ่งก็คงจะแอบใช้ พี ซี Build ที่มันฟรีๆนั่นแหละมาทดสอบลองสร้างคอมเองเพราะจริงๆก็อยากได้คอมที่ดีกว่านี้แต่สำหรับวันนี้ก็ขอจบกันไปก่อนละกันแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะบ๊ายบายไปก่อนนะฮะ ถ้ามันใช้เน้นได้ มันก็น่าจะ อย่าบอกนะว่ามันใช้ได้จริงๆอ่ะ อ่าใช้ได้จริงด้วยแฮะ อ่า เออ คอมนี้แม่งน่ากลัวว่ะแม่ง เมื่อกี้รูปอะไรนะฮะ กูเคยเก็บรูปนั้นไว้เมื่อไหร่วะทำไมกูไม่เห็นจำได้เลยวะไอ มึงไอเดียอะไรวะมึงซ่อนอยู่ในไหนวะมึงเอามาเดี๋ยวนี้นะไอ้สัส